อ๋อข้างบนเป็นแหล่งน้ำเหรอ
อืม
ข้างบนมีที่กลางไหม
มีอยู่
เขาเคยไปกลางไหมไม่เคย
จะบอกให้เดินขึ้นไปดูก่อน ถ้ากลางได้ครับ
ไม่ต้องถามว่ามีคนเคยขึ้นมาไหม
มี
แล้วมีคนเคยจับเอาไว้ไหม
ตายอ่ะ โอ้
ไปไกล
ดูดิมันสั่น
มึงก็ต้องเอานี่
กล้องสั่น
ขาจับมาไม่สั่น มือถือไม่ใช่กล้องเนี่ยมือถือมันสั่นอยู่แล้วกล้องมันมีระบบการสะเทือน ผ่อน GoPro ดิ
ดูข้างบนดิ
บอก
ดูนะ
ผ่อน GoPro ดิ มือสองก็มี
อยากได้อยู่โกโปร
มือสองก็มี
โอ้
ทำไมน้ำมันเหมือน